ป้าไม่มีอะไรหรอกเสียเอ็ก
อะไร
ทำไมเพิ่งไม่เสียเอ็กเอามอเตอร์ไซค์ไปไม่เห็นรถยนต์ไปอ่ะ
ขี้เกียจขับ
อ๋อ เอาแล้วกลับมาจากทูหนึ่งนานแล้วเหรอ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อะไร ถามดีๆนะ
ก็ตอบดีๆไง
เสียเอ็กกับใครเนี่ย
อยู่กับใครก็ได้โตแล้ว
มาแล้วไม่รับโทรศัพท์ได้อ่ะ
อ้าว หูได้ยินไง
เออเหงาอ่ะ
เงาทำไมไม่โทรไปหาคนอื่นอ่ะ
เอ้าตังค์ไม่มีไม่มีมา
อะไรนะ
ตังค์ไม่มีโทรหาคนอื่นอะตังค์มันไม่มี
อ้าวตังค์ไม่มีเองโทรมาหาพี่ได้ไงล่ะ
กดดอกจันมา
ใครกดดอกจันเองมั่วนะ
กดดอกจันมาโทรหาเสี่ยเอ็กเนี่ย
ว่า
ตังค์มันไม่มีโทรหาคนอื่นไม่ได้
เหรอ
เสี่ยเอ็กสบายดีไหมช่วงนี้
ถ้าไม่สบายก็คุยโทรศัพท์กับเองไม่ได้หรอก
แล้ว อาจารย์ชูไม่เห็นขับส้มลายแล้วล่ะ
ไม่ได้ขับแล้ว
อาจารย์ชูไปขับคันไหน
ขี่หลังเสือ
อะไรนะ
ขี่หลังเสือ
ที่รักเสือ เอาดีๆ
เอาดีๆ
เดี๋ยวก็ แอบอัดคลิปอีกนั่นแหละ
ใครอัดคลิปพี่ไม่เคยอัดคลิปเลย
พี่เอ็กซ์เนี่ยอัดคลิปรักษาเอาไว้ลงยูทูบน่ะ
ไม่ได้อัด
ตอนนั้นยังเห็นอยู่
บ้าอัดที่ไหนล่ะ
เสี่ยเอ็กซ์ชอบอัดคลิปไว้ใจไม่ได้หรอก
เอาพี่ไม่ได้อัดพี่จะอัดได้ไงโทรศัพท์มีเครื่องเดียวเองโทรมาพี่จะเอาโทรศัพท์ไหนอัด
คอยดูนะพรุ่งนี้อย่าเอาคลิปหนูลงนะ
เอาพี่จะอัดได้ยังไงพี่โทรศัพท์มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วพี่จะเอาโทรศัพท์ไหนอัดเอง
เอาแล้วนะอัดได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ใครถ่ายไม่ใช่พี่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่าย อาจารย์จื้อไปถ่ายชายวนาพรุ่งนี้
ไม่บอก
เอาดีๆ
ก็บอกไม่บอกคอยดูคลิปเอา
แต่พรุ่งนี้ผมมีเวลาดูไหมตู้
ทำไมอ่ะโอ้มีการพูดโต้ด้วย
พรุ่งนี้ผมไปพรุ่งนี้ไปบุรีรัมย์
ไปทำอะไรบุรีรัมย์
ไปหาเสี่ยเอ็กซ์แหละ
ไม่ต้องมา
พรุ่งนี้เราไปหาเสี่ยเอ็กซ์
ไม่ต้องมา
บอกพิกัดหน่อยอยู่แถวไหน
ไม่บอก
เออทำไมอ่ะ
ไม่บอก
หน้าพี่เอ็กซ์อัดคลิปหนูไว้อยู่เนี่ย
ไม่ได้อัดพี่จะเอาโทรศัพท์ตรงไหนอัดเองเอา
ไว้ใจไม่ได้พี่เอ็กซ์เนี่ย
เอา พี่จะเอาโทรศัพท์ไหนอัดเอง
สติ๊กเกอร์หมดยังพี่เอ็กซ์ตัวนี้
ฮะ
สติ๊กเกอร์หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ไม่เห็นทำอ่ะ
ไม่มีตังค์
อ๋อพี่เอ็กซ์รู้จักใครบ้างแถวบ้านกรวดเนี่ย
เนี่ยหาละ ไม่รู้จักใครหรอก
แล้วอะไรรู้จักไรสังกัดดัมซิ่งไหม
ไม่รู้
เนี่ยแอบอัดคลิปอยู่เนี่ยแอบอัดคลิป
ใครอัดคลิปพี่จะเอาโทรศัพท์ไหนอัดคลิปเอง
โอ้ยอย่ามามั่วตัว
เอาพี่ไม่ได้มั่วตัว
อ๋อได้พี่เอ็กซ์อายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่บอก
เอาดีๆทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
นอนอยู่
อะไรนะ
นอนอยู่
นอนทำอะไรเอาดีๆ
เอาก็นอนไงนอนคุยกับเองอยู่เนี่ย เองโทรมากวนพี่อ่ะ
ไม่ได้หรอกคิดถึง เสียเองเนี่ยไม่เห็นลงคลิปเลยเนาะ
เองไป
เสียเองไม่ลงคลิปอ่ะ
ไม่ลงคลิปยังไงพี่ลงทุกวันเองมั่วอะไรเองไม่ได้เป็น FC พี่อ่ะ
อะไรแล้วพี่เอ็กซ์ ซื้อของที่ตลาดอะไร
อะไร
ตรงนี้ช่วงนี้ไม่เห็นพี่เอ็กซ์ไปซื้อของที่ตลาดเลยอ่ะ
อ๋อที่ตลาดอะไรเองพูดให้รู้เรื่องดิ
ไม่เห็นพี่เอ็กซ์ไปซื้อของตลาดบ้านกรวดแล้วเลยปกติไปซื้อของ
ก็ไปไง
ไปไม่เห็นถ่ายคลิปเลยอ่ะ
จะมีเวลาหน้าถ่ายล่ะ
ปกติเราเห็นพี่เอ็กซ์ถ่ายคลิปอ่ะ แล้วพี่เอ็กซ์นอนกับใครอ่ะ
นอนคนเดียว
เมียไปไหนแล้วอ่ะ
เมียก็นอนอยู่นี่แหละ
เมียพี่เอ็กซ์สวยดีนะ
เอ็งรู้ได้ไงตู่
อะ
เอ็งรู้ได้ไง
พี่เอ็กซ์บอกนะ
ก็บอกพี่บอกเองตอนไหน
ก็บอกไปเมื่อวานไง
เมื่อวานนี้เองรู้ได้ไง
ก็เมื่อวานพี่เอ็กซ์โพสต์เฟซไง
โพสเฟซไหนพี่ไม่ได้โพสเฟซพี่ไม่มีเฟซด้วยล่ะ
นี่เมื่อวานยังเห็นอยู่
อ๋อพี่ไม่มีเฟซพี่ไม่ได้เล่นเฟซ
แล้วพี่เล่นอะไรอ่ะ
เล่นแต่ YouTube อย่างเดียวไม่ได้เล่นเฟซด้วยล่ะ
ช่วงนี้ไม่เห็นพี่ไลฟ์สดเลยอ่ะ
ขี้เกียจไลฟ์ทักษะมากวน
อ้าว ทักษะมีหลายช่องนะ
เดี๋ยวจะบล็อกอยู่เนี่ย
ทักษะมีช่อง YouTube หลายช่องนะ
จะบล็อกให้หมดเลย
พี่เอ็กซ์นี่ เสียปินไปไหนอ่ะ
เอาเขาก็อยู่บ้านนะตัว
ไม่เห็นเอ้าไม่เห็นพี่เอ็กไม่เห็นพี่เอ็กไปหา ทีมงานเสียสูงเลยอ่ะไม่เห็นไปถ่ายอ่ะ
ใคร
ทีมงานดำซิ่งดินระเบิดอ่ะ
ใครทำสิ่งที่ระเบิดไม่รู้จัก
ก็เสียศูนย์ทุนเยอะไงไม่เห็นไปถ่ายเลยอ่ะ
เสียสุนทุนเยอะไหนไม่รู้จัก
แล้วทำไม อาจารย์โอ๋ไม่เห็นมาแล้วอ่ะ
อาจารย์โอไหนอาจารย์โอพี่ก็ไม่รู้จัก
นี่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 เอาดีๆ
เอา โกหกเองด้วยพี่จะโกหกอีกทำไม
พี่ไว้ใจไม่ได้เนี่ย
ทำไม
อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อัดคลิปอะไรพี่มีโทรศัพท์ตรงไหนอัดเอง
ก็มีโทรศัพท์เครื่องใหม่เครื่องเก่าไม่ใช่เลย
บ้าไงใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียวจะใช้อะไรเยอะแยะ
ก็วันนั้นเห็นรีวิวว่าเจ้านอนอยู่อาจารย์ชูโทรมาไม่ใช่เลย
ตอนไหน
ตอนรีวิวรถอ่ะไปส่งที่เราอ่ะไปเอารถไถอ่ะ
เออเขาโทรศัพท์มาอีกเครื่องหนึ่งด้วยล่ะ ไม่ได้โทรศัพท์พี่ เองมั่ว
อะไรนะ อะไร
เขาโทรมาอีกเครื่องคนอื่นไม่ได้เครื่องโทรศัพท์พี่
นี่อัดคลิปอยู่เนี่ย
ไม่ได้อัดจะเอาโทรศัพท์ตรงไหนอัดเองเหรอ
อะไรตัว
ฮะ
อะไรคุยดีๆตัว พี่กินข้าวเหรอ
เคยกินแต่เด็กจนโตแล้ว
อ่ะคุยดี
ก็พูดดีๆไงพี่โกหกเองเหรอ
ๆถ้าพี่โกหกแล้วผมกับไอ้นี่นะ
อะไร
ก็บอกว่าโพสเฟซนะ
โพสเฟซว่า
ว่า FC โกหก
โพสเลยพี่ไม่ได้เล่นเฟซ
อ่ะแล้วเซลฟี่ ทำเพจได้ตังค์ไหม ฮะ เอ๊ะ ทำไรน่ะ ทำไร อ่ะงั้นทำ